เมาท์หมดไม่สนใคร พั้นช์-แฮนน่า 4EVE เรื่องตัวเองว่าพีคแล้วแต่คนอื่นสุดกว่า เรียกได้ว่าสมฉายาคู่กัดประจำวง ระหว่างพั้นช์และฮันน่าจากวง 4EVE ที่แพ็คคู่ออกมารายการหนึ่ง ที่แค่เปิดรายการก็ฟาดกันไม่หยุด ไม่สนลูกใคร เรียกเสียงฮาจากทีมงานไปตามๆกัน ก่อน PD จะพาย้อนเวลาไปถึงวันแรกที่ได้เจอกันใน 4EVE Girl Group Star และคำแรกที่ฮันน่ามอบให้พั้นช์คือหมั่นไส้ และไม่ได้สวยพอให้สนใจ ช็อต feel แรงไปหนึ่งกลุ่ม ฝั่งพั้นช์ขอช็อตกลับ พี่แฮนเองก็เป็นคนเงียบ เงียบมากจนนึกว่าไม่มีใครคบ ก่อนจะจบด้วยความดิดแรงจนทุกคนงง ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเป็นก่อนแฮนนาจะเฉลยว่า หนูกินน้ำตาลเยอะไปค่ะ เมื่อถามถึงที่มาของแฮนพั้นช์คู่กัด ที่ทั้งคู่ก็ยังงงว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เพราะด้วยความที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวัน ทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยธรรมชาติ ไม่คอนเทนต์ ถ้าถามว่าภาพที่ทุกคนเห็นกัดกันยังไง ชีวิตก็มากกว่านั้นค่ะ ก่อนจะแลกคนละหมัด ถึงนิสัยที่น่าหยุมสุดๆ ของกันและกันกับการติดแกรม ติดกระจกของแฮนนาส่องทั้งวันแค่เอากระจกมาตั้งวางไว้ เดี๋ยวแฮนนาก็มาหาเอง และนิสัยติดถ่ายรูปของพั้นช์ที่ความจุเครื่อง 1 TB ก็ไม่พอ แต่ถึงแม้จะชอบหยุมกันจนเป็นกิจวัตร แต่ทั้งคู่ก็ได้แชร์มุมอบอุ่นซึ่งกันและกัน ความใส่ใจของพี่แฮนที่ช่วยถ่ายรูป ดูแลลุคแต่งกายของน้องตลอด หรือเวลาที่พั้นช์มีเรื่องอะไร อยู่กับพี่แฮนก็จะสบายใจเสมอ เมาส์กันเองว่ามันแล้วทั้งคู่ยังไม่หยุด ลามไปยัง member อื่นที่เรียกว่าแต่ละเครื่อง top secret สุดๆ สมฉายาตัวตึงประจำวงหลังปิดท้ายด้วยท่า Ending Screen ของแต่ละคนที่เรียกได้ว่าเป๊ะมากแม่แบบที่ใครไม่อยู่คนนั้นไม่รอด ติดตามความสนุกของทั้งคู่พั้นช์-แฮนน่า ได้ที่รายการ Hello Meet Hello Meet On Air ทุกวันพฤหัส เวลา 20 นาฬิกาได้ทางช่อง YouTube